ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีผู้สูงอายุและคนพิการนะเดือนเนี่ย ข่าวสารเกี่ยวกับการ รับเบี้ยยังชีพนะครับของผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการนะ มีการเลื่อนกำหนดวันจ่ายนะท่านต้องตั้งใจฟังนะครับ ก็คือกรมบัญชีกลางมีหนังสือถึงอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นลงวันที่7สิงหาคม63เรื่องขอแจ้งเลื่อนกำหนดวัน โอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำเดือนสิงหาคม2563เนื้อความในหนังสือก็บอกว่านะตามหนังสือที่อ้างถึงกรมบัญชีกลางได้กำหนดปฏิทินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยความพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผ่านระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 และตามหนังสือที่อ้างถึง 2 กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ส่งข้อมูลและยืนยันจำนวนเงินที่เบิกจ่ายสำหรับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำเดือนสิงหาคม 2563 นั้น กรมบัญชีกลางขอเรียนว่าได้ตรวจสอบข้อมูลเงินงบประมาณสำหรับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการของอปท.ประจำเดือนสิงหาคม 2563 พบว่า มีงบประมาณในบัญชีเงินฝากคลังของอปท.บางแห่งในระบบ GFMIS ไม่เพียงพอต่อการจ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ ประกอบกับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมมายังกรมบัญชีกลางมาไม่ทัน ภายในระยะเวลาที่กำหนดและด้วยระยะเวลาที่จำกัด และรายการข้อมูลจำนวนมากทำให้กรมบัญชีกลางไม่สามารถดำเนินการเบิกจ่ายเงินได้ทันตามปฏิทินการทำงานส่งผลทำให้ไม่สามารถ โอนเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงินได้ทันในวันที่10สิงหาคม 2563 ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเลื่อนกำหนดรับ วันโอนเงินนะให้แก่ผู้มีสิทธิ์นะครับจากเดิมที่โอนเงินวันที่10สิงหาคม 2563 ก็เป็นวันที่11สิงหาคม 2563 จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและแจ้งเวียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแจ้งให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินทราบต่อไปเพราะฉะนั้นหนังสือฉบับนี้นะ สาระสำคัญ ก็บอกว่าเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยความพิการของคนพิการนะในเดือนสิงหาคมเนี่ย วันที่ 10 สิงหาวันจันทร์เนี่ยท่านยังไม่ได้นะเขาจะโอนให้ท่านในวันที่ 11 สิงหาคม 2563 นะครับเนื่องจากปัญหาดังกล่าวข้างต้น ก็หวังว่าทุกท่านนะก็จะไม่ตกใจนะว่าทำไมวันที่ 10 เงินถึงไม่เข้าบัญชีนะครับเข้าใจตรงกันนะว่าเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการในเดือนสิงหาคมนี้ เงินจะโอนให้ในวันที่ 11 สิงหาคม 2563 นี่เป็นข่าวสารที่ผมนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้สูงอายุและคนพิการนะครับขอบพระคุณนะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ